คลิปนี้ผมพามาอัปเดตสต็อกสำหรับ Honda City ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ มีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง มีทั้ง ห้า ประตูแล้วก็ซีดาน สี่ ประตู ใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันไหน ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วกับผมต๊อบรถมือสอง เจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้นะครับ อยู่ซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้พามาชมสำหรับสต็อก Honda City กันใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับ เครื่อง หนึ่งพัน แล้วมีเทอร์โบ ผมขอแนะนำทั้งมีให้เลือกตั้งแต่ตัว S ตัวเริ่มต้นมีจนถึงตัว อาร์ เอส เลย มี สี่ ประตูซีดาน แล้วก็มีตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถ เรทผ่อนปีอะไรราคาเลขไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้กันนะครับ เดี๋ยวพามาเริ่มที่คันแรกกันก่อนนะสำหรับตัว อาร์ เอส เลยนะครับ คันนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะ เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ได้ไมล์แค่ สามหมื่น นะ ในบรรดา อาร์ เอส นะ ผมบอกให้คันนี้คุ้มสุด ไมล์ สามหมื่น เดี๋ยวเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพให้นะ คันนี้ไมล์ สามหมื่น โลกับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ เดี๋ยวพาดูออปชั่นกันสำหรับ อาร์ เอส นะ ไฟหน้าได้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วนะครับ มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วมีไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังด้านหน้าสำหรับ อาร์ เอส จะได้มาเป็นสีดำแบบ Piano Black นะครับ ลายรังผึ้งแบบนี้ด้านล่างแล้วก็โลโก้ อาร์ เอส มีมาให้ครบเลย ตัวรถนะครับจะได้มาเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ เฉพาะรุ่น อาร์ เอส นะครับจะได้เป็นล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะ เป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะ คันนี้ก็ได้ยางใหม่นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดในบรรดา อาร์ เอส นะ ขอแนะนำคันนี้ กระจกมองข้างสำหรับ อาร์ เอส จะได้มาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้า ได้มาเป็นสีดำ Piano Black ด้วย มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ในตัว มือเปิดจะได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อม Smart Entry กุญแจเป็นแบบ Keyless นะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังผสม Alcantara ตรงกลางแบบนี้นะ เดินด้วยตะเข็บแดงแบบนี้เฉพาะรุ่น อาร์ เอส นะครับ พวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้แล้วด้วย คันนี้จอกลางมีมาให้กล้องถอย เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ และตัว Air นะครับ สามารถปรับเป็น Auto ได้ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลย มาพร้อมปุ่ม Push Start นะ คันนี้บอกเลยว่า อาร์ เอส นะครับ คุ้มมากคันนี้นะครับ ไมล์ สามหมื่น เท่านั้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้น สปอยเลอร์ด้านหลังสีดำเงานะครับ แล้วก็เสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามจะได้มาเป็นสีดำด้วยนะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟหน้าออโต้เรียบร้อยนะ คันนี้สวยมากสำหรับ อาร์ เอส คันนี้คุ้มมาก ไมล์แค่ สามหมื่น อ่ะเดี๋ยวพาไปดู อาร์ เอส คันอื่นกันนะครับ สี่เก้าเก้า นะครับ คันนี้นะ แต่ถ้าเป็น สอง คันนี้จะเป็นตัวรุ่นเดียวกัน ปีเดียวกัน ปี ยี่สิบ แล้วเป็น อาร์ เอส เหมือนกัน แต่คันนี้ไมล์ประมาณแสนหนึ่งแสนนิดๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่เจ็ดเก้า นะครับ ราคาถูกกว่า สองหมื่น แต่เลขไมล์ต่างกันอยู่ประมาณ แปดเก้าหมื่น นะ ถ้าใครชอบความคุ้มค่าผมแนะนำเป็นคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ สี่เจ็ดเก้า ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ไปปลายๆเกือบเกือบ แปดพัน นะครับนะถือว่าสวยเหมือนกัน ออปชั่นเหมือนกันหมด ปีเดียวกันโฉมเดียวกันนะครับ ก็ราคาต่างกัน สองคันนี้ราคา สี่เจ็ดเก้า ทั้งคู่ ไมล์เท่าๆกัน เข้ามาล็อตเดียวกันนะครับนะสวยมากคันนี้เป็นสองคันนี้เป็นป้ายกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวพามาดูคันนี้บ้างนะครับ มาดูในรุ่นของตัว เอส วี บ้างนะ คันนี้จะเป็นตัว Hatchback ห้า ประตู เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัว เอส วี คันนี้ สี่เก้าเก้า เท่า อาร์ เอส แต่จะได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีใหม่กว่านะครับ แต่เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสน โลนะครับ ถ้าสำหรับตัว เอส วี ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์สีส้ม แล้วก็จะมีไฟ daytime ให้ แต่ยังไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้า ตัว เอส วี คันนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับจาก อาร์ เอส นะครับ ล้อแม็ก two-tone ปัดเงาเหมือนกัน แต่เป็นแม็ก สิบห้า นิ้วนะครับ สีขาวนะครับ ให้ดูภายในนะครับสำหรับตัว เอส วี นะ ภายในเขาเป็นเบาะหนังล้วนนะครับ เบาะหนังล้วนนะครับ แล้วก็เดินด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้ พวงมาลัย multifunction แต่จะขาดในส่วนของ cruise control จอกลางมีมาให้นะครับ มีกล้องมองหลัง จอขนาดเล็กกว่าตัว อาร์ เอส นิดนึงนะครับ ตัว Air Auto เหมือนกันนะครับ Push Start มีมาให้ครบเหมือนกันนะ เกียร์ออโต้นะครับนะแตกต่างกันในส่วนของออปชันเล็กน้อย แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งนะครับคันนี้นะครับ ให้ดูด้านหลังตัวนี้ ใครที่ชอบความอเนกประสงค์จะเป็นตัว ห้า ประตูแนะนำคันนี้นะครับ สามารถปรับพับเบาะขนของได้แบบนี้เลยนะครับ ภายในกว้างนะครับขนของได้เยอะนะครับ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะเสน่ห์ของตัว ห้า ประตูผมบอกเลยว่าด้านท้ายสวยมากนะครับ แต่คันนี้ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส ห้า ประตูจะยังไม่มีนะครับ หรือใครสนใจ inbox มาหาผมได้ เดี๋ยวผมจัดการหาให้ได้ ทะเบียนสวยด้วยคันนี้ หกแปดหกสี่ สี่เก้าเก้า ก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เหมือนกันนะครับ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้า ประตูเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดู ห้า ประตูนะครับ คันนี้นี่ด้านท้ายเขาจะปรับพับแนวราบได้แบบนี้เลย ใครที่ชอบขนของแบบเยอะๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์และดูโครงสร้างนะครับ สวยเดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่มีขยับนะ ใครที่อยากเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับ อยู่ซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพ หรือใครนะพี่ๆท่านใดนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกจริงๆนะ ผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทย เดี๋ยวพามาดูคันนี้ คันนี้จะเป็นตัว S นะ จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เหมือนกัน แต่คันนี้ก็ได้ราคาที่ถูกกว่า คันนี้ สี่แสนเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ปลายๆนะครับ คันนี้ นี่ คันนี้เป็นตัว S ตัวเริ่มต้นนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็ในส่วนของล้อเขาจะเป็นล้อกระทะ แล้วก็จะมีในส่วนของฝาครอบมาให้นะครับ เดี๋ยวตัวยงตัวยางเราเปลี่ยนให้นะ ตัวนี้จะไม่มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับ เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ คันนี้เป็นกุญแจ keyless เหมือนกัน เป็น push start นะครับ แต่จะไม่มี smart entry มีพวงมาลัย multifunction เหมือนกัน แต่พวงมาลัยเขาจะไม่ใช่หุ้มหนังนะ พวงมาลัยเขาจะเป็นแบบยูรีเทนนะครับ แล้วก็จอกลางตัวนี้ไม่มี เป็นวิทยุเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้ตัวแอร์นะครับ สามารถปรับเป็นออโต้ไม่ได้นะครับ คันนี้ไม่ใช่แอร์ออโต้แต่ได้มาเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ นี่บอกเลยว่าสวยนะครับ คันนี้ใครที่ไม่ได้อยากได้เน้นออปชั่น อยากได้เน้นราคาที่ประหยัดประหยัดนะ คันนี้ตอบโจทย์ สี่แส แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ปลายๆนะครับใครอยากซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ ราคายังไงนะครับมาต่อรองกันได้นะทักเข้ามาหาผมเป็นเครื่องยนต์ วี เทค Turbo ทั้งล้วนๆเลยเบนซินล้วนๆนะครับไม่มีไฮบริดนะเบนซินล้วนๆใครที่ชอบความแรงนะครับ City พันเทอร์โบตอบโจทย์นะครับแรงถ้าเทียบกับยาริสหรือ Vios นะครับ City นะครับแรงกว่าแน่นอนถึงจะเป็นเครื่อง หนึ่งพัน ซีซี แต่เขามีเทอร์โบเข้ามาช่วยนะครับแรงม้านะครับเยอะกว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะสำหรับตัว City ถ้าเทียบกับยาริสนะครับประมาณ เก้าสิบสอง แรงม้ายาริสเครื่องมันสองแต่ได้แรงม้าน้อย เก้าสิบสอง แรงม้าอ่ะเดี๋ยวพามาดูคันนี้เหมือนกันคันนี้นะครับให้ดูคร่าวๆคันนี้จะเป็นตัว S เหมือนกันนะถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นเหมือนกันนะครับแต่แตกต่างกันแค่สีก็ราคาเท่ากัน สี่แสนเก้าพัน ไมล์อยู่ประมาณแสนหนึ่งนะครับแสนกับอีก สามพัน โลคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับนี่สีบรอนซ์ตัว S นะครับตัวรุ่นย่อยเขาเหมือนกันสองคันนี้นะครับออปชั่นก็คือเหมือนกันหมดต่างกันแค่สีนะครับ สี่แสนเก้าพัน แล้วก็พามาดูคันสุดท้ายนะครับคันนี้จะเป็นตัว V ถัดมาจากตัว S นะ ท็อปกว่าตัว S จะเป็นตัว V คันนี้ปียี่สิบสองไมล์ แปดหมื่นแปดพัน สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน บาทนะครับคันนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทได้ทะเบียนนี้ไปเลย เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับแตกต่างกันยังไงอย่างแรกเลยนะครับล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กแล้ว สิบห้า นิ้วถ้าเป็นตัว S นะจะเป็นตัวเริ่มต้นแบบนี้จะเป็นตัวล้อกระทะอยู่แล้วกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูคันนี้ตัว V ก็จะมี Smart Entry มาให้แล้วด้วยกุญแจเป็น Keyless เหมือนกันนี่คันนี้สามารถเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้เดี๋ยวพารับชมในส่วนของภายในแตกต่างยังไง ในส่วนของภายในนะครับต้องบอกก่อนเป็นเบาะผ้าเหมือนกันคันที่ผมพาดูนะนะนะจะเขาจะหุ้มหนังมาให้เดิมทีเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับนะเบาะผ้าแบบนี้นะครับแต่คันนี้เขาจะหุ้มหนังมาให้พวงมาลัยหรือว่ามัลติฟังก์ชันนะครับเหมือนกันหมดยูริเทนพวงมาลัยยูริเทนแต่คันนี้ตัวแอร์สามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับคันนี้ตัว S ตัวเริ่มต้นจะยังปรับเป็นออโต้ไม่ได้นะครับนะบอกเลยว่าก็คุ้มนะคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน แล้วก็ไมล์น้อยด้วยเป็นตัวซีดานสี่ประตูนะครับนี่เบาะผ้าเหมือนกันสามหมอนสวยๆมีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้นะครับนี่กระจกไฟฟ้าหมดทุกบานแล้วนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับใครที่ชอบซีดานสี่ประตูหรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสวยมากใครที่อยากได้เอาไปแต่งนะครับ ลงแม็กจัดทรงหรือว่าไปแต่งตัวชุดแต่งเพิ่มเติมยังไงก็สามารถจัดได้เลยตัวเริ่มต้นหรือว่าเป็นตัว V แบบนี้ก็ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ หกพัน เจ็ดพัน แต่ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลย ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที โอ บี พี ดี เอ ตัวเล็กภาษาอังกฤษสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับใครที่กำลังมองหา Honda City อยู่ผมมีให้พี่ๆให้พี่ๆเลือกเยอะมากนะครับบอกเลยว่าสวยคุ้มทุกคันแล้วก็รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะผ่อนเริ่มอยู่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นหรือว่าค่ายอื่นๆเป็น Honda Civic Toyota Vios มีให้เลือกเพียบนะสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้น สอง จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านแถมใครบอกมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอมาหาผมได้เลยนะครับรับไปเลยประกันเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับแถมไปให้เลยฟรีๆนะครับสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกับผมใหม่สวัสดีครับ